สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับและนี่คือรายการ SBT Video Game ทุกเราชม เกม Return นะครับมาสานต่อโปรเจกต์ให้จบนะฮะ ซึ่งก็ มี ต่อแล้วเหรอครับก็จะบอกว่า cast นะ cast ต่อแน่นอนฮะเนี่ยฮะกลับมา cast แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนั้นกระแส Far Cry 3 มันมาแรงกว่านะฮะก็ เลยต้อง cast ให้จบไปเป็นเกมๆไปนะฮะ แล้วก็มาอยู่กับภารกิจหาหอยนะฮะ ซึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็น puzzle game ให้เล่นนะฮะ ช่วยฉันด้วยอลิส โปสเตอร์มันโชว์อยู่ หายนะกำลังจะมา จะเป็น puzzle game เล็กๆน้อยๆนะ โอเคตุ๊ดุงตุ๊ดุง ผมน่าจะปิดเฟซให้ก่อนนะ โอเคมันก็บอกเป็น วิธีแก้อย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็ว่ากันไป เกมมัน frame rate มันตกใช่ไหม ช่วงนี้คอมเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ frame rate ตกจังเลย
The proper order of things is often a mystery to me.
ก็มีแมวมาคุยด้วย
You too?
แมวจะแก้ puzzle แก้ puzzle เกม แก้อ๋อยังแก้ไม่ได้เราต้องไปหาชิ้นส่วนมาก่อนนะฮะ ชิ้นส่วนที่จะเอามา ชิ้นส่วนที่จะเอามาเป็นตัวประกอบ4อัน ในการแก้ puzzle เกมนะฮะ ก็น่าจะหาได้จากทางนี้ นะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ว้าวเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชุบ อย่าเพิ่ง ศึกหนักนะตัวศึกหนักนะตัว เฮ้ย ไม่นะ โอ้โหไอ้นี่ก็แม่น แม่นเหรอแม่นเหรอมึงแม่นเหรอ แม่นใช่ไหม แม่นมากใช่ไหมแม่นมากเหรอ ลงไป ลงไปนอน มันต้องสะท้อนมันต้องสะท้อนก่อนดีกว่าสะท้อนลืม มายิงมายิงมา มันต้องสะท้อนแบบนี้ก่อน สองครั้งสองครั้ง น่าจะสองครั้งแหละ ยิงมาอีกนะ ยิงยิงโปโชโช มายิงยิง ยิงโปโชโชโช โดนไหมเนี่ย โดนสักนัดไหมวะโดนในหิน โอ้โธ่ ยิงยิงโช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  หมดแล้วพิษสงมึงอ่ะ หมดแล้ว โอเคโอเคโอเค โอเคมาทีนี้มาเจอกัน เจอกันได้ เดี๋ยว <laughs> มันแคปล็อกอยู่โอ้ย อะไรวะ ล็อกเป้าอยู่ก็กระโดดไม่ได้ โอ้ย เล่นตัวเล่นก่อนนั้น เล่นก่อนได้เปรียบเหรอ นี่นะ เนี่ยฮะแล้วมันก็จะเป็นชิ้น puzzle นะฮะ กว่าจะได้แต่ละชิ้นนี่มัน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันไม่ง่ายเลยที่จะได้ puzzle แต่ละชิ้นมา ยิ่งเกม lag ด้วยนะ โอเค อึ๊บ ได้มันแล้ว เยี่ยมไปเลย
Quick, before the show begins.
เร็วเร็วเข้าก่อนที่โชว์จะเริ่ม ก็เร่งกูจังเลยเนาะ มึงลองมาหาเองมั้งแหละ หามาเองมั้งไหม หอย หอยเอ้ย โอเคต่อไป อ๋อ หาที่นี่ไปนะ โอ้ลืมปั๊มเลือดอีกโอ้เอาเข้าไป โอเคมีสองทางให้ไป ขวาร้ายซ้ายดีเราไปทางขวาก่อนนะ อ๋อนี่ปั๊มเลือด อึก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  ปั๊มนานเหมือนกันเนี่ยโอ้อ้าว <laughs> พูออกมานอกดอกไม้ดอกไม้มันกินอะไรอยู่แล้ว โอเค เก็บฟันนะฮะอลิสเป็นคนสุขภาพปากแข็งแรงเพราะว่า เก็บฟันเยอะ ตรงนู้นมันมี อะไรให้ ว้าว แล้วมี puzzle อยู่นู่น ทางไปมันก็ ซับซ้อนดีนะ เอาวางนี่ไว้ก่อนใช่ไหม เฮ้ย โอ้ยเกมมันโอ้โห ไอ้นั่นก็อย่าเลื่อนเร็วนักสิ จับทางไม่ถูกนะเฟ้ย อ้าว <laughs> ลื่นฮะลื่นอันนี้ลื่น มายืนริมหน้าผามากเกินไป อันนี้ โอเค แล้วเราจะไปทางนู้น อ๋อ นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวมันสุดทางอีก ไม่ได้ โอเคเปลี่ยนเป็น หัวม้า ว้าว
Keep troubles and torments at a distance where they may be easily forgotten.
โอเค ไปออก ไปตามทางของเราต่อ เฮ้ยอุ๊บ อึช แล้วเราก็ต้อง ไปเปิดไอ้นู่น ไปเปิดทาง อึ๊บ เปิดทางตรงนี้ หุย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 ทันไหมเนี่ย ทัน
Quickly! He could be here any minute.
เร็วเข้าเราไม่มีเวลาเหลือมากนะ มึงมาหาเองไหมอ่ะฮะหอย มึงเข้าใจความรู้สึกของ คนที่ต้องมาแบกรับภารกิจอันใหญ่ยิ่งไหมอลิสเนี่ย อุ้ยเฮ้ยถึงปะวะ เอ้ยเกือบเลยเนี่ย เฮ้ยฮู้ โอ้ เอาครับกลับไปหาหอยฮะ โอเคไปทางไหนอีก อ๋อตรงนี้มีทางลับ นี่ไง โอเคเข้าสิเข้าไปอลิสเข้าไป เรายังอยู่ที่ใต้ท้องสมุทรกันอยู่นะฮะ เอ้ยอ้าว เจอพอดีเลย
Help me put the poster back together.
เราจะกลับไปด้วยกันน่ะรีบหาให้เจอเร็วๆกูหาได้กล่องหนึ่งก็บ่นทีนึง กูก็อยากบ่นคืนว่ามึงมาหาเองมั้งไหมไอ้หอย โอเคได้ครบแล้วฮะ
I need the poster now.
ฉันต้องการโปสเตอร์เดี๋ยวนี้
How does this work?
โอเคนี่ก็จะเป็นการ แก้ปริศนานะฮะ ซึ่งเราต้องเรียงให้ถูก อันนี้ตรงนี้น่าจะถูกแล้ว เงาตัวอะไรผ่านวะ โอเค กดอะไร อ๋อ กดแล้วกดอะไร กด space กด space นะครับเพื่อเป็นการเลื่อน puzzle นะฮะ โอเค โชเดะ โอ้ต้องเลื่อนให้ได้ภายใน21ครั้งด้วย มันก็จำกัดเกิน ยิ่งคนสมองยิ่งไม่ฉลาดอยู่นะฮะ <laughs> อ่ะเราได้ท่อนบนแล้ว อ๋อท่อนล่างก็น่าจะได้แล้วเลื่อนนี่ขึ้น เอาไอ้หอยนี่มานี่ เรียบร้อยครับ
Let us resume our place
เราก็แก้ปริศนาโปสเตอร์ได้แล้ว
before our adoring fans
แล้วปาก ปลาก็จะเปิด
at the theatre.
แล้วหอยมันก็จะบินไป หอย เฮ้ยหอยมึงรอกูด้วยดี โอเคแล้วก็จะวาร์ปไปฉากต่อไปนะฮะ เป็นไงฮะหยุดสงกรานต์หนุกนะหยุดสบายดีไหมผมโคตรเบื่อหยุดอยู่บ้าน แต่ก็ได้ไปรดน้ำดำหัวบ้างได้ไปเที่ยวบ้างนะฮะก็เที่ยวชะอำแต่ว่าการปิดเทอมเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อนะฮะเพราะว่า คนมันจะ cast เกมสนุกเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่น่า เบื่ออย่างการเรียนมา
You're not no Messiah, you're a killer.
ขัดก่อนนะฮะ <laughs> โอเคเข้าเรื่องกันต่อนะ
The mastermind of a criminal enterprise.
แล้วก็
This world is not so either or, Alice.
คือ อี ทอเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ย
And I've done your bidding.
แม่ง ขี่ตัววอลลัสมาพังสะพานกูไปเฉยเลยนะ
Yes, you errands, got your hands dirty, big deal.
ฮะ
The show distraculates the crowd. Shame you'll miss it. You need to deal with these sailors. It's your time.
แปลไม่ทันแปลไม่ทัน
Time? Time? The time has come to talk of ships and vegetables and royalty and whether pigs have wings and so on.
Enough of that, Walrus. You start grinning about that
พอแล้วพอแล้ววอลลัส
it'll be time for your blubber for breakfast.
ไอ
Shame on you, Peter.
วอลลัสนี่เหมือนจะพูดถึงการ
You made a promise.
I had no choice. One can't always do as one would like.
อาหารการ กินอะไรสักอย่าง นะฮะ
I'd have thought you'd know that by now.
แล้วมันก็ไปนะฮะ ทำสะพานกูพังแล้วมึงก็ไป แล้วมึงก็ทิ้งให้กูสู้อยู่กับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่ง ต้องขอบอกว่าบอสตัวนี้เป็น หนึ่งในตัวที่ผมไม่ชอบเลยนะ เพราะมันสู้ได้ยากมันสู้ได้ยาก สู้ได้ยากแล้วแม่งกวนตีนไง เฮ้ยมึงจะตามไปถึงไหน เฮ้ยชุบ ต้อง กูต้องหลบเลย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย ถึงมัน จะมีจังหวะอยู่วะเถอะ เฮ้ย ไอ้ตายสิ เคลื่อนที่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  อย่านิ่งอย่านิ่ง มาเข้ามา ต้องให้เข้าไปหาใช่ไหม มา เข้ามาเลยสิเอ้ย มันต้องเป็นสองจังหวะนะฮะ มันจะมีโจมตีสองจังหวะก็คือพุ่งขึ้นมาจากดินนะ พุ่งมาจากดินครั้งหนึ่งแล้วก็ทุบดินอีกครั้งหนึ่ง ว้าว ก็ถือว่า ไม่เลวฮะไม่ได้ยากเย็น เสียงหมูได้ยินเสียงหมูไหมฮะ ต้องหาฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน เสียงมาจากทางนี้นี่ง่ายเจอแล้ว หมูอุด เปิดเผยที่ซ่อนสมบัติมาซะดีๆ อ๋อหอมิดชิดเหลือเกินนะ แล้วนี่ก็เป็นสุสานรัสปูตินหรืออะไรสักอย่าง <laughs> มั่วนะฮะสุสานผีใต้ทะเลฮะ โอ้ อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย โอเคกลับ
Lots of friends and our secret self.
มาเอาแค่นี้แหละ
Your rabbit, too. I'm sure Dinah was a comfort.
ก็สะสมความทรงจำไป เรื่อยๆนะฮะ
Always a rabbit, wasn't she?
มันไม่ได้เป็นตัวบทล็อกโบนัสอะไรหรอกนะผมว่ามันเป็นเหมือนไฟล์ฮะไฟล์คือลองดูในเรื่องแบบ Resident Evil อะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะมีไฟล์ เก็บเอาไว้แบบ สะสมรวบรวมแบบเรื่องราวความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะฮะแบบ เรื่องราวของอลิส ใน ความทรงจำที่หายไปอะไรประมาณเนี้ยฮะ โอเคมีหีบ ก็เก็บแล้วก็ปฏิปต่อเรื่องราวกันได้นะฮะ โอเคสุสานผีทะเลก็ สุสานผีทะเลอีกแล้วไอ้ผีทะเล จะอะไรกูนักหนาฮะ โอ้โหโอ้โหผีทะเลเหรอผีทะเลเหรอ ผีทะเลเหรอผีทะเล ไอ้ผีทะเล โอ้โหมีปลาด้วย มีปลาด้วยเหรอ อะไรนักหนา โอ้ shit มีปลาด้วยปลา ปลาโอ้ย อันนี้ต่อกันยาวฮะอันนี้ยาวแน่ โอ้ shit มีเรื่องต้องเคลียร์กันยาวอ้อย ไม่ฟันไม่โดนวะ โอ้ บัดซบ อันนี้นั่นก็ปลาเหลือเกินปลาจังปลาจัง เฮ้ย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  เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะเว้ย อืม อืมอืม อืม นั่นปลาดังเลยระเบิดอ่ะมาดิมา เป็นไงโดนระเบิดพวกเดียว สนุกไหม อย่าปาอย่าปาอย่าปา ไอ้ผีทะเลไอ้ผีทะเล หลบเหรอเหลือแค่มึงกับกูตัวตัวแล้วนะ เป็นไงล่ะ ไม่นะ ไม่นะสนุกไหม ยิงไม่โดนยิงไม่โดนฮะ อ๋อ เล็งไปที่ตัวอย่าเล็งไปที่ตัวเซ่ โอเคต้องแคปล็อกออกก่อนนะ ให้มันได้อย่างนี้ไอ้ได้อย่างนี้สิอย่าเล็งไปที่ตัวเล็งไปที่ระเบิดสิอลิส ผีทะเลผีทะเล คนบ้าคนผีทะเลโผล่มาเลย จะมาไหนครับจะมาไหนครับ มาไหน คนบ้าคนผีทะเล หายตัวบ่อย รอมึงได้เลยเนี่ย มาแล้วเหรอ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 นะ นี่นะนี่นะ โอเคมายังจะโผล่มาเป็นรูปแบบวิญญาณนี่กูอีก
Please, Alice, help me fulfill my pledge.
มึง
I need my men.
Help me เหรอ
They may be
เมื่อกี้มึงทำอะไรไว้กับกูอ่ะมึงยังมาบอกกูให้ help me อีกเหรอ
You must release
โอเคอาจจะเป็นผีทะเลคนละ ตัวนะฮะ
Do they want to be at peace?
They do not know their own mind.
ก็อาจจะเป็นไปได้อะ
What's true of the living is often true of the dead.
โอเค ก็ เหมือนกับว่าอลิสจะ ถูกร้องขอให้ ช่วยเหลือ ผีทะเลนะฮะ โอเค โดยการไปในเส้นทาง สักเส้นทางหนึ่งอะตรงนี้มีกล่อง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวไม่โดนอีก กล่องมีอะไรกล่องไม่มีอะไรเลยอะตรงนี้มีฟันทอง แล้วตรงสมัยตรงนี้สุสานนี้มันเด่นเด่นแปลกๆ มีอะไรไหมเนี่ย สุสานมันเด่นเด่นแปลกๆนะก็ไม่ไว้ใจนะไอ้ผีทะเลไอ้ผีทะเล โอเคนะ เราก็ต้อง เข้าไปในเส้นทางความมืดฮะโอเควันนี้ก็ see you later บ๊ายบายสวัสดีครับ